สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับนัดที่ 2 ของสาวไทยกับศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 พบกับอินโดนีเซียนะครับ สาวไทยสามารถเอาชนะอินโดไปได้ 3 เซตรวดด้วยสกอร์ 25 ต่อ 22 25 ต่อ 18 และ 25 ต่อ 13 ครับ ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีการใช้ชุดหลักบวกกับตัวสำรอง อินโดนีเซียในเซตแรกๆนะครับ เขาก็สู้ได้ดี การรุกนี่คือดีมากนะครับ ทำให้สามารถสู้กับเราได้ ในขณะที่ไทยตัวหลักก็ยังคงสุดปังนะครับ หรือจะเป็นตัวสำรองก็ช่วยทีมได้ ซึ่งเซตแรกๆอาจจะมีช่วงที่ผิดพลาดกันบ้าง แต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้ดีครับ จนมาเซตที่ 3 ก็คือชนะขาดเลยนะครับ ซึ่งดูจากที่โค้ชให้ลงก็เหมือนจะมีการลองผู้เล่นหลายๆคนนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งสาวๆของเราก็ยังคงทำกันได้ดี มั่นใจว่าในชิงแชมป์โลกสาวไทยยังคงสุดปังนะครับ